สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเบิดสุผู้ทุกคนจ้ะพอพ่อก็ส่งแม่น้องเท็นคือเก่าพี่น้องเอ๋ยต้มหน่อไม้มีแต่หน่อบางใหญ่ก็ขอบคุณหลายเด้อสำหรับเจนาตาลีเพิ่นเนาะเอาหน่อไม้มาฝากเมื่อวานนี่ค่ำวานนี่คุณแม่ เจนาตาลีเนาะบ้านเพิ่นมีแต่หน่อบักใหญ่พี่น้องเอ้ยโพดโพพู้เพิ่นว่าให้เราเผาซุปแต่ว่าเจ๊ดำว่าต้มเอาว่าซั่นต้มข่านางวะสองเตาพี่น้องเอ้ยก็สั่นบ่บ่ทันเด้อกันซั้นมันจะไม่ทันนะคะเอ่อเราสิทอดอันซี้นเศษเนาะต้มหน่อไม้ นี่ไงกับข้าวเช้าคนงานเรา แต่บ่ฮู้ว่าสิมาจักคนมื้อนี้เพราะว่าผัวสาวเอื้อยก็ไปไปสอบมื้อนี้เนาะหรือว่าไปเสังเลื่อนชั้นบ้านเราเรียกเสังเนาะเศษเนื้อพี่น้องจ๋าสิทอด อันนี้แจ่วจะไว้ป่นปลาดุก ส่วนในกระทะนี่สิไว้ตำแจ่วปลาแดกเนาะลงไปให้เจ๊ดำเพิ่นจ้ำซอยกันพี่น้องเอ้ยเราบ่ทันได้ลงดำกะเฮ็ดกับข้าวกันยามเช้าแต่ว่าตอนเที่ยงก็บ่าวมีเพิ่นมาช่วยซั้นบ่ไหวเด้อคันคนงานหลายเนาะซอยกันพี่น้องจ้าตอนเช้ามาก็เจ๊ดำก็สิค้างหม้อข้าวไว้แล้วก็สิเราก็สิเป็นคนมาช่วยเนาะใส่กระติบ อยู่นำกันหลายคนก็ช่วยกันเด้อพี่น้องเช้าหลายครั้งมันตื่นแต่ดึกๆพู้นลงไปเบิ่งไสเอาอั่นเพราะว่าจูบน้ำดำเนาะมื้อนี้ฝนบ่ตก ตกก็บ่แรงรอสักครู่ค่ะรักเธอจนหมดหัวใจโยใส่น้ำมันลงไปจ้า คนงานอาจสิมาบ่หลายมื้อนี้พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้องโอมก็ไปเซ็งอยู่พู้ทางอันทางพระธาตุโพนพู้ไปสามมื้อว่าซั่นในใจน่ะบ่อยากเมือเลยน้องโอมว่าซั่นแต่ว่าต้องไปเซ็งเนาะจักเป็นหยังเด็กน้อยมันอยู่นี่คือติดพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยเด้อเข้ามาแล้วเขาคันเข้ามาแล้วเขาบ่อยากเมือลุงแหล่นี่ก็บ่อยากเมือน้องโอมน้องดำก็ค่ะไล่ให้เมือคุมื้อก็บ่เมือมันเป็นเพราะหยังพี่น้องคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อจ้าหน่อไม้น่ะต้มไว้แต่เมื่อคืนแล้วพี่น้องซองน้ำแต่เราย้านมันบ่จืดเนาะคันมันบ่จืดมันสิขม มันจะขมเด้อ แม้ว่าเราเลิกลา น้องมอดก็มานอนนำเมื่อคืน สิได้สอยเอาสายยมสายยางลงแต่เด็กเนาะ ฝาหม้อปิดก่อน เดี๋ยวมันจะแตกใส่หนูเด้อ อกหักเป็นเรื่องเล็ก อกเล็กมันเรื่องใหญ่ เมื่อวานป่นปลานิลพี่น้องมื้อนี้ป่นปลาดุกมื้อนี้ อาหารบ้านนอกเราเนาะจักสิกินอิหยังพี่น้องเอ้ย มื้อกินดีแหน่มื้อกินดีบ่แล้วก็ บางมื้อก็แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเนาะ ก็สลับกันไป ไฟก็มาดับตั้งแต่ตีสองพู้น จนทันทันละมาไฟก็ได้ ขอโทษขออภัยเด้อแม่น้องเท็นเว้าบ่ม่วนบ่ซื่นกันเมื่อวานนี่ ที่ว่า เว้ากับน้องเซาหลานำเนาะว่าแม่น้องเท็นแหน่เพิ่นว่า แม่น้องเท็นน่ะเว้าบ่ม่วนว่าซั่น ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเฮาก็จักสิเว้าแนวใดเนาะ สิให้เว้าถูกหูเป็นอั่นเบิดซุผู้ซุคนมันก็คงสิเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะคนเรา ก็มีดีแล้วก็บ่ดีเนาะ เราก็ว่าเราบ่ได้ดีดอกพี่น้องเอ้ย มันเสมอ ใจมันเพ้อ อาการหิวข้าวก็เริ่มเกิดขึ้นพี่น้องเอ้ยเฮา แม่ครัวจำเป็น ควรตรวจตรวจ กระทะแรกพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ พี่น้องคันมันกรอบแล้วมันก็บ่แซ่บเด้อ รสชาติมันสิหายเนาะ รสชาติมันจะหายแล้วก็มันมันจะไม่แซ่บ จะงันจะงันบองโอน จะงันจะงันแปลว่าอร่อย ใกล้สิกรอบแล้วจ้าเอาอีกน้อยหนึ่งเนาะบ่กรอบแห้ง กรอบแห้งบ่แซ่บเด้อ พี่น้องจ้าเฮาลืมไปมื้อนี้ ครบรอบแม่น้องเท็นมาอยู่ลาวสองปีเต็มจ้ะวันที่ห้ากรกฎาคม สองปีเต็มๆค่ะ เพราะว่าเฮาขึ้นมาวันที่ห้าเนาะ ตอนเฒ่าพ่อป่วย มื้อนี้ก็ครบรอบสองปีเต็ม ก็ขอบขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อที่เป็นกำลังใจให้แม่น้องเท็นมาตลอดเนาะ เฮาก็บ่มีหยังตอบแทนมีแต่คำขอบคุณ เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาทุกคน ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะ ไวเนาะพี่น้องไวหรือช้าเนาะสองปีเต็มๆ เฮามาอยู่ลาว บางคนว่าสามปีบ่แม่นพี่น้องสองปีจ้า สองปีเต็มๆวันที่ห้ากรกฎาคม เดี๋ยวสิปอกหน่อไม้ก่อนเด้อพี่น้องจ้า ปอกหน่อไม้ก่อน พี่น้องจ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้า อันนี้ปลาแดก เจียวปลาแดกหมักพริกดิบ ป่นปลาดุก อันนี้มันแกงเห็ดเนาะ ตัวนี้ทอดจ้ะ เห็นบ่จ้า อันนี้ต้มหน่อไม้กับมะแข้งเนาะ มะแข้งจ้า ลงกับพี่น้องไปบาทนี่เตรียมใส่กระตาหามลงก่อน หม้อนี้ก็สิได้ลาเลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้วจ้า